ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง เขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้อย่างไร ยกกำลังสอง แปลว่าในวงเล็บมีการคูณกันอยู่กี่ครั้งคะ มีการคูณกันอยู่สองครั้งนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม คูณด้วยตัวมันเองอีกหนึ่งครั้ง นี่คือความหมายที่ยกกำลังสองนะคะ คูณกันสองจำนวนนะคะ เมื่อมีการคูณกันสองจำนวน นักเรียนก็เอาจำนวนที่ เป็น จำนวนที่ ทศนิยมนะคะ เอามาคูณกันนะคะ อ่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า และ สิบ ยกกำลังสาม คูณด้วย สิบ ยกกำลังสาม อันนี้จัดกลุ่มใหม่เลยนะคะ การคูณทศนิยมนะ เอาเลขจำนวนเต็มมาคูณกัน เก้าคูณเก้า ได้ แปดสิบเอ็ด นะคะ เมื่อได้ แปดสิบเอ็ด แล้ว ให้นับตำแหน่งทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณ ว่ามีทั้งหมดกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ จะได้ทศนิยมรวมกัน สี่ ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ต้องให้ได้ทศนิยมครบ สี่ ตำแหน่ง เราได้ สอง ตำแหน่งมาแล้วนะคะ ต้องเพิ่มเลขศูนย์อีก สอง ตัว ให้ได้ สี่ ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาครบ สี่ แล้วใส่จุดนะคะ เติมศูนย์หน้าจุด ศูนย์ที่อยู่หน้าจุดไม่นับนะคะ เราจะนับทศนิยมหลังจุดเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง การคูณเลขยกกำลังก็เอาเลขชี้กำลังมา บวกกัน ได้ สาม บวก สาม นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง หก ยังไม่เป็นเลขสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เพราะว่าจำนวนแรก มันเป็นยังไงคะ น้อยกว่าหนึ่ง เราต้องเลื่อนจุดให้ มันมาอยู่หลังเลขแปด เพื่อให้มันมากกว่าหนึ่ง แต่น้อยกว่าสิบ จะได้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เมื่อมีการเลื่อนตำแหน่งทศนิยมนะคะ เลขชี้กำลังก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เลื่อนไปด้านขวา เลขชี้กำลังจะลดลง มีการเลื่อนกี่ครั้งคะ จากจุดตรงนี้นะคะ เลื่อนไปด้านขวา หนึ่ง สอง สาม ให้มาอยู่หลังเลขแปดนะคะ เลื่อนไปอยู่สามครั้ง ก็จะได้ แปดจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง เอาเลื่อนไปด้านขวาเลขชี้กำลังเป็นยังไงคะ ลดลง ลดลงเท่าไหร่ ลดลง สาม จาก หก ลดลง สาม หรือ หก ลบ สาม ก็จะเหลือ สาม นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ แปดจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง สาม